โชว์ปู่เหรอ
ให้ปู่ไป
ของหนูเหรอ มามามา เร็ว เออเอาให้ปู่มาเอามาไหม ปู่เอาไม่ถึงโอ้โหนั่นเอาของให้การ์ตูน
เป็นอะไรที่แบบมันต้องเอา
เอาโชว์ได้
โอ้
โอ้โหตบมือด้วย
อื ม ตดเหรอ โอ้มันผิงตด โอ้ยปู่นอนแล้วมันผิง
ลูกอะไรงั้นน่ะ
<laughs> ดีใจหลาย
ปู่ใส่แว่นไม่ได้จะเป็นทรงนี้แหละ
วิ่งน้ำลายรอหัวที่งั้นน่ะ
โอ้เก่งจังเลยลูกโชว์ปู่เหรอ
ให้ปู่ไป
ของหนูเหรอ มามามา เร็ว เออเอาให้ปู่มาเอามาไหม ปู่เอาไม่ถึงโอ้โหนั่นเอาของให้การ์ตูนวะ มาลูกมา มาให้ปู่มา โอ้โอ้เก่งจังเลยตบมือ ตบมือตบมือตบมือแล้วอย่างนี้
ไม่เป็นคนดีหรือเป็นมิจฉาชีพ
อ้าว
มิจฉาชีพเหรอ อืม ตบมือหน่อย ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะบ๊ายบายเลยบ๊ายบาย
เป็นอะไรที่แบบมันต้องเอา
เอาโชว์ได้ไหมโช
โอ
โอ
ว์
้
โอ้โหตบมือด้วย
อื ม
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา นั่นนั่นกัดโทรศัพท์แล้ว
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีหนมผิงค่ะ สวัสดีจ้า เฮ้ย สวัสดีค่ะ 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 อ่ะตบมือให้หน่อยตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ แลบลิ้นทำไมอ่ะ สอนแลบลิ้นเหรอ ใครสอนแลบลิ้น